สวัสดีครับ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านครับ วันนี้สมาคมฌกส-อสมแห่งประเทศไทยมีการรับสมัคร คัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเป็นเจ้าที่ของสมาคม ชื่อตำแหน่งนักบัญชี จำนวนสองอัตรา คุณสมบัติก็คือมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเงินการบัญชีการคลัง และด้านการทำบัญชีไม่น้อยกว่า ห้า ปี วุฒิการศึกษาไม่น้อยกว่าปริญญาตรี หรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือบัญชี อัตราเงินเดือนเริ่มต้นนะครับ นักบัญชีที่มีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า ห้า ปี สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท ค่อนข้างเยอะนะครับ นักบัญชีที่มีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีคุณสมบัติแล้วก็มีบุคคลรู้จักมีลูกมีหลาน ก็แนะนำได้นะครับว่าค่าตอบแทนค่อนข้างสูง คุณสมบัติทั่วไปไม่มีอะไรมากนะครับ เช่น สัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบเอ็ด ปีนะ นับถึงวันปิดรับสมัคร อายุขั้นสูงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่เกิน หกสิบเอ็ด แต่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรมาก เช่นเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองตามรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวถ้าท่านสนใจติดตรงไหนผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ต่อไปการจ้างนะครับ ทดลองงานอย่างน้อยหนึ่งเดือน แต่ไม่เกินสามเดือน และบรรจุแต่งตั้งโดยกรรมการสมาคม การรับสมัครทุกท่านดูนะครับ ให้ผู้ประสงค์จะสมัครขอยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะ ได้ที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ชั้นสอง อาคารกรม สนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ถนนติวานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็คือวันนี้ จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ รับสมัครเนี่ยไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทราบข่าวกรุณาบอกต่อๆกันอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันและเวลาราชการนะ สามารถสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ จดไว้นะครับ ศูนย์หกสาม สามสามหนึ่ง สองสามสามหนึ่ง นะครับ เนี่ยเป็นเบอร์โทรที่สามารถโทรไปสอบถามในวันเวลาราชการได้ หลักฐานที่ต้องเตรียมไปนะครับก็คือรูปถ่ายนะ หน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นิ้ว ถ่ายไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ นับถึงวันปิดรับสมัคร สอง ใบนะครับ สอง เป็นสำเนาแสดงผลการเรียนนะ ก็คือใบปริญญาบัตรหรือหนังสือรับรองคุณวุฒินะครับ ที่แสดงผลการเรียนหรือว่าทรานสคริปต์ โดยจะต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครจำนวนอย่างละหนึ่งฉบับ แล้วก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละหนึ่ง หนึ่งฉบับ สำเนาหลักฐานอื่นเช่นใบรับรองการผ่านการเกณฑ์ทหารใบสดเก้า ใบสำคัญการสมรสใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีอย่างละหนึ่งฉบับ หนังสือรับรองการผ่านงานถ้ามีคือหนึ่งฉบับใบรับรองแพทย์ซึ่งออกไม่เกินหนึ่งเดือนหลังประกาศผลการคัดเลือกนะครับแล้วก็ประวัติการทำงานถ้ามี สำเนาทุกฉบับก็รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าดูเกณฑ์นะเกณฑ์การให้คะแนนนะครับความรู้ความสามารถหนึ่งร้อยคะแนนเป็นอัตนัยสี่สิบคะแนนเป็นปรนัยหกสิบคะแนน ความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยนะครับสี่สิบคะแนนก็เป็นความรู้เกี่ยวกับอสมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ด้านนี้ได้เปรียบมากเลย แล้วก็ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งหกสิบคะแนนก็คือพรบของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ข้อบังคับสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะผมอธิบายไว้ในช่องเยอะมากเรื่องพวกนี้นะครับ หลักการบัญชีการเงินทั่วไปแล้วก็การบันทึกบัญชีแล้วก็การสอบสัมภาษณ์อีกร้อยคะแนน ซึ่งจะมีการสอบคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ ที่ห้องประชุม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพชั้น เก้า นะครับแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสอบข้อเขียน ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ทั้งนี้ฌกสสมแห่งประเทศไทยจะประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยนะครับ เขามีเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท ชกส ขีดกลางอสม ดอท คอม นะครับก็สามารถดูที่เว็บไซต์ก็ได้โดยผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ต้องเป็นผู้สอบผ่านวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ สอบสัมภาษณ์นะก็สอบสัมภาษณ์ไวมากนะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ประกาศผลการสอบคัดเลือก ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ทั้งที่สำนักงานเองและที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็เริ่มทำงานก็วันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกห้า เห็นไหมครับว่าขั้นตอนมันไวมากเพราะฉะนั้นเองใครที่ ทราบข้อมูลข่าวสารนี้แล้วตัวท่านเองมีคุณสมบัติ หรือท่านรู้จักใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นใครก็ตามท่านก็บอกต่อๆกันไปให้ไปสมัครเราจะได้มีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานให้กับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยนี่เป็นข่าวสารที่ประสงค์จะแจ้งให้ท่านทราบในวันนี้ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ